สวัสดีครับนานาสวัสดีครับวันนี้ตอนเย็นหลังเลิกงานนะ น้ำในคลองแถวบ้านเหมือนเดิม ตรงนี้เราจะลองใช้เป็นชุด TEXAS ดูดีกว่า น้ำลงปลากัด นี่ครับจะใช้เป็นชุดหนอนนะ นี่เป็นอ ของชงนะชง หนอนยางชงนี่กับหัวจิกทองเหลืองห้ากรัม ต่อสายหน้าแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองตีขึ้นตามริมตลิ่งเอาเนี่ย ชงอันนี้แบบผมเอาแบบคลาสสีมานะนี่ นี่ชงนะ เหยื่อชงนะเหยื่อหนอนยางหางพิ้วๆเลย สวยเลยเดี๋ยวจะลองตีขึ้นฝั่งดูปะเล่นอยู่เรื่อย ได้ตัวเบ็ดมาเฉย กัดปัดฝุ่นกัดเลยนะเห็นไหม แต่มันไม่กัดเหยื่อนะ กัดแล้วกลับแล้วครับกัดแล้ว วิ่งแล้ววิ่งวิ่งไหม วิ่งแล้วนะนะวิ่งแล้ว วิ่งแล้วขึ้นมา วัด โดน บอกแล้วมันต้องมี อือ มันจะมีตัวบอกแล้วผมว่ามันต้องมีตัวเฝ้านะ เรียบร้อย นี่เสร็จแล้วครับ อืม เห็นไหม บอกแล้วมันต้องมีตัวมันเป็นทางน้ำไหลในคลองนะ เปลี่ยนมาใช้ชุด TEXAS นี่ เหยื่อยางชงนะ ทะลุแก้มเลยปลาช่อนไซป๊อก ยามเย็นหลังเลิกงานหนึ่งแต้มครับ หัวจิกทองเหลืองห้ากรัม เนี่ยเป็นร่องน้ำไหลออกมาเพราะว่ามันไงมันก็ต้องมีตัวนะจริงตีไปตื้อหน่อย กัดครับนี่เหยื่อชง นี่ ชงรุ่นนี้ สำเร็จครับ เดิน มาหาปลาช่อนยามเย็นหาผลงานให้ชมกัน กว่าจะได้ก็เหนื่อยร้อนเหมือนกัน นี่เดินเข้ามาในคลอง โอเคครับฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราไม่ไม่ไม่เอากลับนะปล่อยปล่อยไป สวยเลย เดี๋ยวยางชง